สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการย่อยประกาศยำข่าวเสิร์ฟชาวชิปปิ้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เป็นข่าวระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข่าวแรกนะคะมาจากกรมสรรพากรเป็นข่าวประชาสัมพันธ์เพื่อให้นิติบุคคลนะคะนำเลขนิติบุคคล สิบสาม หลักไปผูกกับบัญชีพร้อมเพย์นะคะ เพื่อที่ได้คืนภาษีเงินได้นิติบุคคลได้อย่างรวดเร็วนะคะก็ท่านใดสนใจก็รีบไปดำเนินการนะคะ ข่าวที่สองมาจากสำนักมาตรฐานอุตสาหกรรมนะคะ เป็นข่าวประชาสัมพันธ์ เป็นเว็บไซต์ชื่อ e-Ping นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่จะใช้สำหรับสืบค้นว่าประเทศต่างๆนะคะ ที่เราจะไปค้าขายด้วยนะคะ เขามีการออกมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ครั้งก่อนนู้นเราก็เคยเห็นสมอ.เอาเรื่องของมาตรฐานที่จีนกับออสเตรเลียมาบอกให้เราทราบกันนะคะ อันนี้ก็เอาเรื่องของตัวเว็บไซต์เลยมาบอกว่าเราสามารถที่จะสืบค้นได้เองโดยไม่ต้องรอสมอ.ก็ได้นะคะ ข่าวสุดท้ายมาจากคณะกรรมการชดเชยค่าภาษีอากรสินค้าส่งออกที่ผลิตในราชอาณาจักรนะคะ ออกประกาศที่ อ หนึ่งทับสองห้าหกแปด เรื่องกำหนดอัตราเงินชดเชยค่าภาษีอากรและภาษีอากรที่ยกเว้นไม่จ่ายเงินชดเชยนะคะ ก็ตัวประกาศนี้ก็จะบังคับใช้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไปนะคะ ท่านใดที่ทำเรื่องชดเชยในปี หกเก้า นะคะ ก็จะต้องไปดูว่าอัตราชดเชยมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรจากประกาศนี้ และทั้งหมดนี้ก็คือย่อยประกาศยำข่าวสำหรับสัปดาห์นี้ และพบกันใหม่ในครั้งหน้าขอบคุณสำหรับการติดตาม